ตรอิจฉาชาวบางแคท่าพระที่มี cheesecake อร่อยให้กินขนาดนี้
เร็วมาก
และเนี่ยเป็นสาเหตุที่แอมต้องยอมขับรถจากบ้านเพื่อมาถึงที่นี่
ถึงเร็วเนี่ย
ออกมาจากรามนี่คือ cheesecake ที่ถูกต้องที่สุดชีสมันนัวละมุนไม่หนักปากไม่หวานเลี่ยนแล้วยิ่งตัวที่กินคู่กับบราวนี่โคตรดี
อร่อยมากเป็น cheesecake ที่แบบโคตรละมุนอ่ะเนี่ยมันเป็น texture ความแบบเด้งดึงอ่ะ
อันนี้แอมแชร์ให้ทุกคนเลยนะคะว่าคาเฟ่สวยบรรยากาศดีอาหารขนมอร่อยมันมีอยู่จริงนะเธอ ที่นี่แอมปักหมุดให้เราหนึ่ง My Moment Cafe เป็นคาเฟ่ที่อยู่ติด
MRT บางไผ่
ขนมเขาอร่อยมากยิ่งตัว cheesecake และครัวซองหลักฐานพี่แก๊ปฮิ้วกันไหมคะ
ที่เนี่ย cheesecake อร่อยเค้กหน้าไหม้ก็ดีที่นี่คาโบนาร่ารสชาติกำลังเนียนนุ่มใช้เลย แล้วราคาไม่ได้แพงมากเลย ก็ถ่ายรูปสวยด้วย
ซึ่งแอมไปเจอคาเฟ่เนี้ยมาจากงานวันก่อนที่แอมไปทำที่เดอะมอลล์ท่าพระแล้วคือร้านเนี้ยไปออกบูธด้วย แล้วแอมไปชิม cheesecake เป็นการเปิดโลกเลย cheesecake อะไรอร่อยขนาดนี้จนต้องตามหาถึงมารู้ว่าเขามีคาเฟ่ด้วยค่ะ แล้วเป็นคาเฟ่ mood ดีน่ามีทั้งอาหารคาวหวานครบที่เซอร์ไพรส์คือมุมถ่าย content เพียบเขาจัดโซนน่ารักมากใครสาย content ต้องชอบ save พิกัดนี้กันไว้ได้เลยแล้วอยากชวนใครมา tag เขาให้มาเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ